สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนซีรีส์ควีนกลับมาอีกครั้งกับการสปอยซีรีส์เกาหลีค่ะ และในตอนนี้เองค่ะ True Beauty มาถึงตอนที่ 8 กันแล้วนะคะกำลังไคลแม็กซ์เลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย จากความเดิมตอนที่แล้วทั้งซูโฮและซอจุนได้ประกาศศึกเป็นที่เรียบร้อย เช้าวันถัดมาได้เป็นวันเข้าค่ายค่ะ ซอจุนกับจูคยองก็ดันใส่เสื้อลายทางเหมือนกัน จนโดนแซวว่าเป็นคู่จิ้นกันเลยค่ะ แถมตอนขึ้นรถบัส ซอจุนยังได้นั่งข้างจูกยองอีกด้วย เจออย่างนี้เข้าเหมือนซอจุนจะเดินเกมได้ก่อนนะคะแบบนี้ อีซูโฮของเราถึงกับมองบนใส่เลยค่ะ เมื่อถึงที่พักสาวๆก็ได้เข้ากางเต็นท์เพื่อเก็บข้าวของกันค่ะ ก็มีการเมาท์มอยกันเล็กน้อยเรื่องที่ซูโฮปฏิเสธสาวๆไปว่า เพราะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว ซูอาผู้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรค่ะ ก็ได้ชงคังซูกับซูโฮให้ใหญ่เลยค่ะทำเอาจูกยองหน้าเจื่อนไปเลย ต่อมาก็มีการจัดกลุ่มเล่นเกมหนังสือพิมพ์กันค่ะ โดยหนึ่งกลุ่มจะมี 4 คน ซึ่งจูกยองก็ได้ไปอยู่กลุ่มเดียวกับซอจุน ส่วนซูโฮอยู่กลุ่มเดียวกับคังซูค่ะ ทั้งสองกลุ่มนี้ต่างก็พยายามเอาชนะกัน สุดท้ายความพ่ายแพ้ก็ตกอยู่ที่กลุ่มของจูกยองและซอจุนนั่นเอง ถึงเวลาของมื้อเย็น นักเรียนทุกคนก็มานั่งล้อมวงทานปิ้งย่างเกาหลีกันอย่างสนุกสนานและอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียว เพื่อนๆของซอจุนได้ถามถึงเขตหวงห้าม จากคนดูแลสถานที่ค่ะ ว่าทำไมถึงเข้าไปไม่ได้ ชายคนนั้นบอกว่าเมื่อก่อนนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาอัปรักษ์และถูกสามีรังเกียจจนต้องไปฆ่าตัวตาย โดยการกระโดดบ่อน้ำและตามรังควานขโมยใบหน้าอันสวยหล่อของทุกคน ตกดึกเพื่อนๆก็ล้อมวงเล่นเกมชื่อเกมว่าใช่หรือไม่ โดยมีเครื่องจับเท็จซะด้วย ซูโฮก็ถูกถามว่า นายเคยมีจูบแรกแล้วใช่ไหม ซูโฮถึงกับไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะกับคำถามนี้ เลยถูกเพื่อนๆใช้ค้อนของเล่นทุบกันใหญ่เลยค่ะ ซูโฮจึงถามซอจุนตรงๆเลยค่ะว่าจะเลือกความรักหรือความมิตรภาพ ซอจุนก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยค่ะว่าความรัก และผลก็ออกมาจริงซะด้วย ส่วนจูกยองถูกซูอาถามค่ะว่า เธอมีคนที่ชอบแล้วใช่ไหม จูกยองตอบอย่างมั่นใจเลยค่ะว่ามีแล้ว แต่เครื่องจับเท็จกลับบอกว่าเธอโกหกซะอย่างนั้น หลังจากนั้นซูโฮก็ไปหาจูกยองที่เต็นท์ค่ะ บอกว่าตามฉันมาหน่อยจูกยอง จูกยองงงๆค่ะว่าเขาโกรธอะไร เมื่อทั้งคู่ไปเดินเล่นกัน คำแรกที่ซูโฮถามจูกยองเลยก็คือ เธอหลบหน้าฉันทำไม จูกยองปฏิเสธไปค่ะ แต่ซูโฮก็เหมือนจะไม่เชื่อสักเท่าไหร่ จูกยองเลยเข้าเรื่องเลยค่ะว่า เธอเรียกมามีอะไรจะพูดเหรอ ก่อนซูโฮจะได้พูดอะไร เธอก็ชวนเขาไปพายเรือทำให้ได้พูดคุยกันมากขึ้น หลังจากที่หลบหน้ากันมาทั้งวัน สองคนนี้ยังได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันอีกด้วยนะคะ หลังจากทั้งคู่สวีทกันได้ไม่นานอยู่บนเรือนั้น ก็มีแมลงบินมาเกาะหน้าจูกยอง จนเธอเสียหลักตกน้ำไปค่ะ ซูโฮก็รีบกระโดดลงไปช่วยเธอขึ้นมาอย่างปลอดภัย ในส่วนของซอจุนและเพื่อนๆก็ตามกันมาในป่าเพื่อล่าท้าผีกัน ว่าเรื่องที่ฟังมาเมื่อเย็นนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ทั้งแก๊งก็เดินแกล้งกันมาไปมาเรื่อยๆเลยค่ะ พอมาถึงบ่อน้ำก็เจอเข้ากับจูกยองหน้าสด พร้อมเลอะดินโคลนจากการตกน้ำเป็นอันตกใจวิ่งหนีกระเจิงเลยล่ะค่ะ หน้าสดยังไม่พอนะคะ ยังเลอะดินโคลนอีกด้วยโถแม่นางเอกของเราเช้าวันต่อมาก็มีกิจกรรมล่าท้าสมบัติที่ 1 จะได้รับรางวัล 50,000 วอนเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่ทุกคนแยกย้ายกันไปตามหาสมบัติอยู่นั่นเอง จูกยองก็มาหลบนอนซมอยู่บนรถบัส พอเมื่อคืนเธอหมดแรงจากการตกลงไปในบ่อน้ำ และซอจุนก็มาเจอเธอที่นอนป่วยตัวร้อนจีอยู่ จึงรีบไปเอายามาให้ทาน และแอบใส่กำไล handmade ที่เขาทำเอง ให้เธอตอนหลับอีกด้วยซูโฮที่ตามหาจูกยองอยู่นั่นเองก็มาเจอเธออยู่กับซอจุน จึงเกิดความหึงหวง เลยเรียกเขาลงมาจากรถค่ะ ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอีกตามเคย ต่อยกันกลางทุ่งหญ้า ซูโฮเลยบอกกับซอจุนว่า ฉันชอบจูกยองก่อนนายอีกนะ ซอจุนเลยตอบกลับว่า ชอบก่อนแล้วไง มันเป็นที่ใจของจูกยองต่างหาก โอ้โห ทำไมไม่เป็นฉันบ้างนะ ฉันอยากเป็นนางเอกขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ซูโฮก็เก็บคำพูดของซอจุนมาคิด แทฮุนที่ผ่านมาก็ชงให้พวกเขาสารภาพรักได้แล้ว วันนี้เลยพร้อมกับแนะนำว่าควรจะทำอย่างไร จูกยองผ่านมาได้ยินเข้าพอดี ว่าซูโฮกำลังจะไปสารภาพรัก จนเพื่อนเข้ามาทักจูกยอง ว่าเธอหายป่วยแล้วหรอ ทำให้ซูโฮรู้ว่าเธอได้ยินทั้งหมด แต่จูกยองก็ไม่คิดว่าเขาจะมาสารภาพรักกับตัวเธอเองหรอกค่ะในค่ำคืนนั้นเองก็มีการแสดงของนักเรียนให้ชมกันอย่างสนุกสนาน ซอจุนก็ถูกคะยั้นคะยอให้ขึ้นไปร้องเพลง แต่เขาก็ไม่ยอมค่ะ จนจูกยองบอกกับเขาว่าอยากฟังเขาร้องเพลงนะ ซอจุนเลยบอกว่าถ้าเขาขึ้นไปร้องเพลง เธอจะต้องทำตามที่เขาขอหนึ่งอย่างค่ะ จูกยองก็ตกลงทันที ซอจุนเลยยอมขึ้นเวทีและร้องเพลง
별빛 이 내린 밤
เสียงของเขาไพเราะจับใจ
품 속 날 새롭 게 하는 따뜻하게 만드는 네 눈빛 네 미소 영원히 담아둘.
จนจูกยองมองตาม ตาหวานเยิ้มเลยทีนี้ แทฮุนค่ะ กามเทพน้อยก็ได้จัดแจงวานจูกยองนำเสื้อของซูโฮให้เธอนำไปให้เขาหน่อย ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำด่วน และบอกพิกัดของจูกยองกับซูโฮ เพื่อให้เขาไปสารภาพรักกับเธอค่ะ แต่จูกยองได้เจอกับคังซูจินระหว่างทาง และนึกถึงเรื่องที่เขากำลังจะสารภาพรักในวันนี้ เธอจึงนำเสื้อของซูโฮให้คังซูจินนำไปให้เขาแทนค่ะซอจุนก็มาเจอเข้ากับจูกยองที่หนีมาร้องไห้เสียใจอยู่ค่ะ เขาจึงตกใจคิดว่าเธอไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าเขาทำอะไรไม่ดีเลยขอโทษเธอใหญ่เลยค่ะ แต่เธอก็บอกกับซอจุนทั้งน้ำตาค่ะว่า เธอชอบซูโฮ โอ้โห ทำเอาเจ็บกันเป็นทอดๆเลยนะคะเนี่ย เขาจึงพยายามปลอบใจเธอ ซูโฮก็เดินผ่านมาเห็นผ้าปาดตาอีกครั้ง ซูโฮเลยตามไปถามกับจูกยองตรงๆเลยค่ะว่าร้องไห้เพราะซอจุนเหรอ เธอชอบซอจุนใช่ไหม จูกยองก็ไม่พอใจค่ะว่า เขาจะมาอยากรู้ทำไมว่าเธอชอบใคร ทั้งนั้นที่ตัวเองก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วแท้ๆ และกลุ่มเพื่อนๆของซอจุนก็เดินผ่านมาค่ะ เธอจึงกลัวเพื่อนๆจะเห็นหน้าสด จึงนำผ้าปูที่ตากอยู่แถวนั้นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง จนพวกล่าท้าผีพวกนั้นคิดว่าเธอเป็นผีค่ะ เลยวิ่งไล่จะจับผีกัน แต่ซูโฮก็ดันมาช่วยเธอไว้ได้ทันอีกครั้ง ทั้งคู่ไปหลบหลังต้นไม้ และซูโฮก็บอกกับจูกยองว่า ฉันชอบเธอนะ พร้อมกับดึงเธอเข้ามาจูบ โอ้ยแต่ละแต่ละแต่แล้ว พระเอกนางเอกจูบกันแล้วค่ะ ปิดท้ายตอนจบอย่างฟินสุดๆไปเลยนะคะ ฉากนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะกับตอนที่ 8 บอกแล้วค่ะว่าตอนนี้กำลังไคลแม็กซ์มากๆเลย ส่วนตอนต่อไปนั้นก็น่าสนใจมากกว่านี้อีกค่ะ แล้วพบกันในตอนหน้านะคะ หลังจากชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะคะ